สวัสดีครับ part นี้มาไวนะครับ ติดต่อกันเพราะว่ามันไม่ต้องสร้าง map ไง โอเค พี่ก็ได้ทำเหตุการณ์ไว้นะครับซุปหัวกะโหลก นะเป็นหนึ่งในกับดักของเกมนี้นะครับ เกมนี้มีความมีวิธีตายได้ร้อยวิธีนะครับ พี่เคยไปดู เคยไปดูคลิปใน YouTube เขาเล่นกัน โอเค นี่ก็เป็นหนึ่งในวิธีตายของเกมนี้ เกมออกจะน่ารักน่ารักนะครับ แต่ว่าทำไมตายอย่างทรมานเหลือเกิน เดินมาเจอซุปหัวกะโหลก มีข้อความขึ้นว่าซุปหัวกะโหลกของใครกันเล่า นะ ลองชิมดูหน่อยไหม หรือไม่ไม่กินนะครับก็ ลองกินดู ก็จะเฮ้ยเวลาติดพิษนะครับ อ่า มีเสียงด้วยครับ แล้วก็สังเกตหน้าตาเนี่ยลูกตาหายนะครับ แล้วก็ รูปตัวละครก็จะเป็นม่วงๆอย่างเงี้ย นะเหมือนปวดขี้หน่อยนึง โอเค แล้วก็สังเกตว่าเราเดินไปจะช้าลงนี่นะ เฮ้ยกระพริบนี่คืออะไร เลือดลดลงครึ่งหนึ่งครับ เหลือห้า เดินไปนะครับ หลอกเหมือนยังไม่ตายเลยนะครับ ปกติถ้าเป็นกับดักธรรมดาก็อาจจะ game over นะครับ ลูกเล่นของ อันนี้คือ มันจะมีเวลาให้เราเดินหน่อยหนึ่งด้วยนะ พี่จะเน้นวิธีทำ ง่ายๆนะครับ อาจจะไม่เหมือนตัวเกมของเขานะครับ เราจะ ทำให้มันดูง่ายๆ เพื่อจะให้น้องทำกัน นะครับ แล้วก็ใครเก่งๆเราอาจจะไปใส่รายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ตามที่เราเข้าใจ นะครับผม ในการที่เราสร้างเหตุการณ์ใช่ไหม ตรงนี้นะครับ เก้าอี้ที่พี่เลื่อนมาตรงนี้ใช่ไหม เหตุการณ์อยู่ตรงนี้ ไอ้หัวกะโหลกเนี่ย ภาพมันอยู่ตรงนี้ก็จริง แต่เวลาอยู่ในเกมมันอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราไม่สามารถยืนตรงนี้กดคุยได้ใช่ไหม เนี่ย เรายืนตรงนี้แล้วกดคุยหัวกะโหลกไม่ได้ เราต้องสร้างเหตุการณ์ตรงเปล่าๆนี้ขึ้นมา อืม เก้าอี้วางที่เดิมก่อน นี่เราต้องสร้างเหตุการณ์ตรงนี้ คือ เหตุการณ์ที่ไม่ต้องใส่รูปภาพอะไรนะครับ ตรงนี้เลือกเป็น same as character เลยนะครับ แล้วก็ เริ่ม ง่ายๆก็คือ มีข้อความ น้ำซุปหัวกะโหลกอะไรนั่นแหละ ก็จะเป็น <laughs> น้องวิโอล่าก็จะค่อนข้างจะ innocent หน่อยนึงนะ น้ำซุปหัวกะโหลกของใครกันเล่า แล้วก็จะมีตัวเลือก ตัวเลือกนะครับ ให้เรากินกับไม่กินนะ ลองชิมดูสิ ครับ ไม่กินหรอก สองตัวเลือก แล้วก็ ถ้าถ้าเรากินนะครับ ถ้าเรากินเราก็อาจจะรอเวลาสักสองวินะ รอเวลาให้แค่กินหน่อย สองวิ <laughs> สองวิต้องร้อยยี่สิบเฟรมนะครับ เพราะว่าหนึ่งวิมัน หนึ่งวิมัน หกสิบ เฟรม อืม โอเค พอกินแล้วรอปุ๊บ อ่า ก็จะมีข้อความขึ้นเลยว่า ติดพิษนะ อาจจะคนอื่นอาจเป็นกินเกรียนหน่อยก็แบบสวยแล้วอะไรเงี้ย สวยแล้วเว้ย อะไรเงี้ย นะ อันนี้เอาดีๆหน่อยครับ เวลาติดพิษ โอเค แบบพี่ๆทำเมื่อกี้นะครับ แล้วก็แสดงภาพเคลื่อนไหว แสดงภาพเคลื่อนไหวต่อสู้นะครับ ก็คือถ้าขึ้นภาพเคลื่อนไหวที่เป็นพิษนะครับ พี่ก็ทำไว้แล้วแหละ นี่ติดพิษ เลือกที่ฮีโร่แล้วก็ติดพิษนะครับผม ก็จะ จะต้องมาทำภาพเคลื่อนไหวเองนะครับ เพราะว่าติดพิษของเราเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ภาพเคลื่อนไหวอยู่นี่ ติดพิษของเราก็จะทำ ทำง่ายๆนะครับ อ่า เดี๋ยวพี่ลองทำให้ ให้ดูใหม่เลยก็ได้ ในที่นี้ก็จะเป็น อันนี้ทำใหม่นะ อ่า ลบอันเก่าไปเลย ติดพิษ พิมพ์ชื่อด้วย พิมพ์ชื่อด้วย ติดพิษ โอเค แล้วก็กำหนดจำนวนเฟรมนะครับ คือความยาวของภาพเคลื่อนไหวนะ อาจจะเป็นสักสิบเฟรม แล้วก็อะไรตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลือกที่เป้าหมายก็คือน้องวิโอล่านั่นเอง ก็เล่นเสียงเอฟเฟกต์ เล่นเสียงเอฟเฟกต์เป็นติดพิษของมันก็จะเป็น Poison นี่ เราสามารถปรับระดับเสียงให้ดังเบาได้ครับ ปรับจังหวะให้มันแหลมได้ แต่อย่าปรับต่ำสุดนะครับ อ่า เหมือนปวดขี้นะ เสียงปวดขี้ ท้อง ท้องร้อง ท้องร้อง อ่า โอเค นี่คือเสียงติดพิษนะครับ ที่พี่ทำนะครับ แต่พี่จะลองเปลี่ยนเป็นเสียงนี้ดูนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะฮาดีเหมือนกัน ไหนวะ สกรีมนี่ สกรีม <laughs> ฮาฮาเสียงนี้ฮา โอเค พอเรามีเสียงแล้วเราก็ต้องทำ ทำพิษของเราเนี่ย พิษของเราจะเป็นสีม่วงหรือสีเขียวก็ได้ พี่ เมื่อกี้พี่ทำสีม่วงเป็นสีเขียวมั้ง อ่า เดี๋ยวลองลองเทสดู รู้สึกว่าจะเร็วไปนิดนึง เราก็อาจจะเพิ่มเฟรมสักยี่สิบเฟรม เพราะว่ามันกรีดนานไง อ่า แล้วก็ใส่ตรงนี้เป็นยี่สิบด้วยครับ โอเค <laughs> นี่แหละ นี่แหละ ได้ภาพเคลื่อนไหวติดพิษนะ กี้พี่ลบอันเก่าไปใช่ไหม พี่ก็ต้องเลื่อน เลื่อนเป็นติดพิษ นี่ อันนี้ โอเค นะ เหตุการณ์นี้เลือกฮีโร่กับภาพเคลื่อนไหวติดพิษนะ พอเราได้ภาพเคลื่อนไหวแล้วเราต้องมีอาการด้วยนะ อาการในเกม อาการที่ทำให้เลือดเดินแล้วเลือดลด ก็คือ ติดพิษนะ นี่ อ่ะ พี่ลบทำใหม่เหมือนกัน ติดพิษ ติดพิษเฉยๆก็ได้อ่ะเดี๋ยวจะงงกับติดพิษนะเมื่อกี้ <laughs> ตั้งชื่อว่าติดพิษแล้วกันนะ โอเคเราก็เลือกภาพอะไรก็ได้ ภาพจริงไม่ต้องเลือกกันนะ โอเค แล้วก็อันอื่นไม่ต้องมายุ่งอะไรนะ ก็มากำหนดตรงนี้ครับ แก้ไข แล้วก็ความสามารถที่เพิ่มขึ้นคืออัตราการฟื้นฟู เอช พี นะ ถ้าเราใส่เลขเฉยๆก็จะเป็น บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเลือดมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าเราติดพิษเราต้องอย่าลืมใส่เครื่องหมายลบไปข้างหน้า อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเรามีเลือด สิบ ใช่ไหม มันก็ลดทีละสอง เรามีเลือดพันก็ลดทีละ สองร้อย อะไรอย่างงี้ อืม ถ้าเรามีพันห้าก็ลดเจ็ดร้อยห้าสิบ ในที่นี้พี่อยากให้มันตายไวๆนะ โดยการที่ ใส่ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือมันอาจจะก้าวไปประมาณ สิบเก้า ก็ตายอะไรอย่างงี้นะ อืม พี่ใส่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ นะ ลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ อันอื่นไม่ต้องมายุ่งอะไรมันเลยนะครับ นะ นะ แล้วก็เมื่อกี้เพิ่มภาพไปแล้วใช่ไหม อ้าว ทำไม เมื่อกี้ไม่ได้เซฟนะครับ <laughs> เลือกต้องเลือกให้ถูกนะครับ เดี๋ยวมันไม่มี ไม่มีเสียงนะ ไม่มีเสียงกรี๊ด โอเค ก็เพิ่มอาการ เพิ่มอาการฮีโร่ เพิ่มลดอาการฮีโร่ นี่เพิ่มลดอาการฮีโร่ เราก็เลือกน้องเวล่า ปรับ เพิ่มนะครับ เพิ่มลด เพิ่มนะครับ ไม่ใช่ลด ติดพิษเฉยๆนี่ ถ้าลดคือเราไปหายาแก้พิษมานะครับ คือจะลบอาการนี้ออกไป แต่ในที่นี้พี่จะให้มันติดพิษนะ อืม เหลืออะไรอีก เหลือทำให้ ทำให้ ตัวละครของเราเดินช้าลงนะครับ เพราะเราติดพิษไง ใช่ไหม ก็เป็นขึ้นเหตุการณ์นะครับ นะ ก็เหตุการณ์ฮีโร่เนี่ยแหละ ตรงนี้ก็ติ๊ก รอการเคลื่อนไหวสิ้นสุดนะครับ เปลี่ยนความเร็วเป็นสาม อาจจะสองก็ได้ สอง สองก็ช้ามากเลยนะ สองก็ได้ ตอนแรกพี่เล่นเป็นสามเนี่ย นะครับ ค่อยๆทำไปทีละขั้นนะครับ เพราะว่ามันต้องใส่หลายอย่าง เป็นภาพ อาการ แล้วก็เดินช้า แล้วก็จะมี เปลี่ยนภาพตัวละครนะครับ เป็น เป็นหน้าม่วงๆอ่ะ ที่พี่บอกมันปวดขี้อ่ะ นึกออกไหม เปลี่ยนภาพตัวละครอยู่ตรงนี้ เปลี่ยนภาพตัวละคร นี่ตรงนี้ครับ ก็จะมีภาพอยู่ในเซฟพี่นะครับ เนี่ย เลือกตาม ก็จะเป็นหน้านี้นะครับ หน้าที่ม่วงๆหน่อย แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นตัว ตัวที่ไม่มีหน้านะ ไม่มีหน้าก็เป็นตัวนี้ ตัวนี้ครับ ยังไม่มี ไม่มีตา ไม่ ไม่มีหน้า โอเค แล้วก็ทำเสียงดนตรีให้ ให้ ให้ ให้จางลงนะ คือ มา เราจะมาโฟกัสที่การติดพิษของเรานะครับ ก็ดนตรีประกอบจางลง ภายในสามวิ อืม แล้วก็ พอเราทำทุกอย่างเสร็จเราก็กดลบเหตุการณ์นะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเราติดพิษ เราจะได้ไม่ไม่ต้องมา มากินน้ำซุปซ้ำแล้วไง คือมันปิดไปเลยอ่ะ ปิดหัวกะโหลกไปเลย คุยไม่ได้แล้วไง โอเค ก็น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วนะครับ <laughs> เซฟ ลองกันเลยครับผม น้ำซุปหัวกะโหลกของใครกันเล่า ลองชิมดูสิ แล้วก็รอเวลาติดพิษ โอ้ยมีเสียง กรี๊ดดังจังโอ้ยนี่เดินโคตรช้าเลยครับผม แต่เรายังวิ่งได้อยู่นะ วิ่งก็เร็วขึ้นนิดนึงนะครับ เราสังเกตว่าเรา เรายังไม่แวบนะครับ นี่พี่กำหนดให้ลดเลือดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือเราอาจจะเดิน เดินเพื่อที่จะหายาแก้พิษนะครับ ในที่นี้ พี่ไม่ได้ ทำไว้นะครับ ก็จะเดินไป นี่ไง ตายครับผม <laughs> ก็คือสอง สองทีตาย สองแวบๆตายนะ แต่เมื่อกี้พี่ว่าเปลี่ยน เปลี่ยน ความเร็วเป็นสามเหมือนเดิมเนี่ยดีละ ความเร็วเป็นสามดีกว่า สองรู้สึกจะช้าไป เอาสามเหมือนตอนแรกดีกว่า โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากอีกอย่างนะครับ เกือบลืมแล้ว เรื่อง font นะครับ ใครมีปัญหาสระลอยสระอูไม่เห็น แล้วก็ ไม้โทมันไปทับกับ อ่า สระอำอะไรเงี้ยนะครับ ก็มี font ของ มิสเตอร์ไบรอัน ผจญภัยนั่นเองนะครับ ผมเขาแจกมาในในเวอร์ชั่นเก่าที่เป็น demo นะครับ ก็เป็นฟอนต์ที่ดีมากนะครับ ก็กดลงได้เลยนะ ถ้าใครอยากมีกับพี่อัพก็ได้ไม่รู้ผิดหรือเปล่านะ <laughs> เป็นแค่ฟอนต์หนึ่งเดียว โอเค นี่นะครับก็ ลง ลงแบบที่พี่ลงเมื่อกี้ แล้วก็มาที่ Screen Manager ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนชื่อฟอนต์ตรงนี้ เปลี่ยนเป็นบุญเนี่ย พิมพ์ว่าบุญธรรมดาเนี่ย ก็ขนาดก็เป็นขนาด ยี่สิบสาม นะ เพราะว่าถ้าขนาดใหญ่ไปก็จะมองไม่เห็น มันก็จะโดนตัดนะครับ สระอะไรพวกนี้ อ่ะ ก็จะเป็นฟอนต์ที่ดีมากๆ ฟอนต์น่ารักด้วย แล้วก็อ่านง่าย แถมสระไม่ลอยด้วยนะครับผม นี่ โอเคนะครับ ยังไงก็เจอใหม่ part หน้านะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ